พูดถึงเกมนี้หนะครับ ชนะขาดลอยเลย 6-0
ก็อย่างที่เราได้คุยเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นเกมที่ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ แล้วก็ ในเมืองทองก็พยายามที่จะรักษามาตรฐานและแสดงความเป็นมืออาชีพให้เห็นว่าการเจอทีมไหนนะครับ ในสถานการณ์ใดเราก็เต็มที่ตลอดนะครับ ซึ่งการเจอในเกมนี้สกอร์ค่อนข้างที่จะออกมาเยอะ ซึ่งชลบุรีก็โชคร้ายที่โดนใบแดงจากการทำฟาวล์นะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับทำให้เป็นไปตามเป้าที่เราต้องการ
ครับผมในช่วงครึ่งแรกที่เปลี่ยนกันเกิดเป็นอะไรครับ
ก็น่าจะมามีจากอาการบาดเจ็บนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ต้องเช็ค ในเรื่องของรายละเอียดที่เกมหน้าด้วยนะครับ เราต้อง save ตัวผู้เล่นของเราด้วยครับ
อยากถามถึงชลบุรี FC นะครับที่เป็นคู่แข่งกับเมืองทองมา10กว่าปี แล้ววันนี้ต้องร่วงตกชั้นสู่ไทยลีก2นะครับ
โดยส่วนตัวผมก็รู้สึกเสียดายแล้วก็ใจหายนะครับที่ในเกมที่เราเจอกัน แล้วก็ชลบุรีก็เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็สร้างนักเตะขึ้นมาประดับทีมชาติมากมายนะครับกับการลงไปเล่น ในที2เนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ น่าจะมี การเตรียมตัวและสามารถจะกลับมาได้ในปีเดียว ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
กลางครับผม
ก็ตอนนี้ก็ต้องอันดับแรกก็ฟื้นฟูแล้วก็เช็คตัวผู้เล่นบาดเจ็บจากเกมนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วางแผนกันอีกทีหนึ่งเรามีเวลาอยู่2วัน ฉะนั้น เรายังมี ในการเตรียมตัวและก็คิดข้อผิดพลาดจากเกมนี้ เพื่อที่จะให้มีความพร้อมสู่เกมหน้า แล้วก็จากชัยชนะในเกมนี้นะครับ จะต่อยอดสู่การความมั่นใจในเกมต่อไปได้ครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากถึงแฟนบอลเข้ามาเชียร์หน่อยครับ
ก็นะครับผมพูดตลอดว่าในฟุตบอลนะครับ แฟนบอลคือหัวใจสำคัญของเรานะครับ ในการเล่นแต่ละเกม ดังนั้นแฟนบอลเมืองทองค่อนข้างที่จะหนาแน่น และก็เหนียวแน่นนะครับ ให้กำลังใจเราตลอดแม้ว่าอยู่ในสถานการณ์ใดๆนะครับ ทั้งดีและก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ดีก็ให้กำลังใจกันตลอด ฉะนั้นในเกมที่วันพุธที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่มีความหมายกับเรา แล้วก็ การเจอกับคู่ปรับของเรานะครับ ก็อยากให้แฟนบอลเข้าไปเชียร์นะครับ ให้กำลังใจพวกเราอย่างมากๆนะครับ